นี่คือวินาทีแห่งการทำลายล้าง ทำให้ข้ารู้สึกสนุกขึ้นมาหน่อยสิ เดี๋ยวข้าจะทำลายทิ้งให้หมดต่อหน้าเจ้า ตะเกียกตะกายอีกสิเอาอีก ข้าอดใจ รอวันที่จะได้ทำลายอาณาจักรแห่งนี้ไม่ไหวแล้ว
ยังจำฉันได้อยู่ไหม เสียงแตรหอยสังจะดังขึ้น
คิดว่าจะเอาชนะข้าได้เหรอ จงโหมกระหน่ำ
จมสู่ทะเลสีดำ
<laughs> ช่างสนุกสนานจริงๆเลย ข้าจะทำลายทิ้งให้สิ้นซาก จนกว่าจะไม่เหลืออะไรอีก คุกกี้รัน คิงดอม